เราล้างอันนี้ใส่
กำลังจะคิดเรื่อง
สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่กำลังประกอบอาหารนะครับทำออกโรงทานเลี้ยงคนที่มาล้างป่าช้านะเก็บศพไร้ญาติตอนนี้ก็มีสาธุชนนะฮะผู้มีจิตศรัทธาเป็นกุศลนะฮะโดยนำโดยคุณขวัญใจไก่ทองครัวแม่น้องเฟิร์นเชฟปูเชฟตั้ม และหลายๆคนนะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับร่วมแรงร่วมใจช่วยกันบริจาคทรัพย์ส่วนตัวนะครับมาเปิดโรงทานให้สาธุชนที่มาร่วมล้างป่าช้าได้ทานกันนะครับเป็นอาหารเจล้วนๆนะครับนี่นะครับก็มีเชฟตั้มนะครับและคุณขวัญใจไก่ทองแล้วก็สาธุชนนะฮะที่เข้ามาช่วยๆกันนะล้างทำความสะอาดผักนะครับแล้วก็หั่นผักนี่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมนะนี่คือ
กระทะแรกครับมาแล้ว
เห็ดเจ
ได้ไหมพี่ลา
ได้
ผัดเห็ดสามสหายจ้า
มาที่กระทะที่2นะครับใส่เต้าหู้เข้าไปนี่นะฮะใส่พริกหยวกเข้าไป นี่นะฮะแล้วก็เตรียมถั่วงอกนะครับพร้อมที่จะใส่นะครับแล้วก็ปรุงด้วยคุณขวัญใจนะครับอันนี้ผัดถั่วงอกนะครับผมนะกับผัดถั่วงอกกับเต้าหู้นะครับนี่นะฮะเป็นอาหารเจนะฮะโอ้โหใส่เข้าไป นี่นะการรวมๆนะครับเชฟปูกำลังหั่นมันนี่นะสาธุชนที่มาร่วมก็ร่วมกันล้างผักแล้วก็หั่นผักนะครับเสร็จแล้วนะครับยกออกมานี่นะข้าวร้อนๆนะครับเต็มหม้อกันเลยทีเดียวนะฮะให้ทุกคนได้มาตักทานกันนะครับสดสะอาดจริงๆท่านผู้ชม
ประธานมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานนะครับ ในนามของมูลนิธิปราสาทบุญยสถานและรองคณะกรรมการตลอดจนสาธุชน
สุดยอดครับ เชฟครับเชฟสุดยอดมาก
อนุโมทนาขอชื่อไว้หน่อยนะขอชื่อไว้หน่อย เมื่อกี้นี้
อร่อยทั้งเชฟทั้งแม่ครัว ทุกภาคส่วนเลยครับ แต่คือ
โอเค
แล้วก็นำอาหารมาไหว้ทวยเทพเทวดานะครับผมนะฮะก็ มีอาจารย์นะฮะกล่าวนำโดยอาจารย์ป๋องนะครับพากล่าวนำก็เหล่าตัวพี่ดำด้วยนะครับตอนนี้สาธุชนที่ร่วมแรงร่วมใจก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับเทวดาฟ้าดินนะครับให้รับรู้ว่าวันนี้ได้ทำอาหารมาเลี้ยงกับสาธุชนนะครับขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงปังปังรวยรวยกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนะฮะข้างบนฟ้านะครับสวยงามนะท่านรับรู้นี่นะฮะ
เราได้ประกอบพิธีอย่างสมบูรณ์
อนุโมทนาบุญกับน้องขวัญและทีมงานด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆรางวัลที่หนึ่งของน้องขวัญนะคะ
นี่แหละครับก็ได้ร่างมาแล้วนะครับผมนะฮะกับคุณสนุกสะพานบุญนะครับได้ร่างมาให้เจ๊ติ๋วนะครับได้ทำร่างนะครับมาจากสระแก้วนะครับเนี่ยมาทำร่างแรกนะครับสาธุชนก็ยืนรอนะฮะเนี่ยดูฮะทุกคนนะครับนี่คือร่างนะครับที่ได้ทำแล้วก็คุณสนุกสะพานบุญก็ได้นำมาน้ำนะครับเครื่องดื่มนะฮะร่วมกับสาธุชนที่ร่วมบริจาคมาแล้วก็นี่นะครับพี่ขวัญนะครับก็ได้แบกลองกองไม้นะครับกับพี่เบียร์นั่นเองนะครับก็ท่านประธานนะครับก็คือท่านดร.สยมภูเกียรติสยมภูเป็นประธานสมาคมล้างป่าช้าแห่งประเทศไทยนะครับผมนะฮะนี่นะฮะก็หลังจากนั้นก็ทุกคนก็มากินข้าวนะครับนี่หลังจากทำร่างเสร็จแล้วนะฮะอาหารร้อนๆนะฮะทานกันเลยอาหารเจทั้งนั้นนะครับเสร็จแล้วนี่นะฮะคุณขวัญก็เรียกแล้วครับผมเรียกมาทุกคนมามามากินข้าวนะครับ <laughs> นี่ฮะน่าทานมากทุกคนแล้วก็สร้างบรรยากาศด้วยน้องน้ำใจนี่แน่ นะครับสนุกคลึกครื้นกันเลยนะครับได้รับรางวัลกันเยอะแยะมากมายวันนี้นะโอ้โหไม่อยากจะบอกเลย
ขอบคุณนะน้องรักน้องรัก สาธุสาธุนะครับขอให้ท่านสทเป็นขวัญใจของเราตลอดไป
ส่งร่างเสร็จเรียบร้อยขอเชิญนะครับต่อยอดต่อบุญต่อกุศลต่ออาหารกุศลกันทางนี้ต่อยอดครับต่อยอดต่อยอด
แล้วครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมทุกคนทุกท่านนะครับก็อนุโมทนาบุญกับสาธุชนนะที่ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจนะครับนำอาหารของดื่มของกินนะครับมาร่วมในงานล้างป่าช้าครั้งที่ 3 ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับกับมูลนิธิประสาทบุญยสถานณสุสานเขาฟ้าอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปการล้างป่าช้านะครับบรรยากาศต่างๆให้ท่านได้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ